ทุกท่านนั้นก็เล่นพระมา หลายปีหรือว่าใช้เวลาในการดูพระนั้นก็ นานกันพอสมควรเพิ่ง ได้รู้จักสมเด็จแล้วก็พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรแตกต่างกันลักษณะ พระนั้นก็ จะมีความ คมชัดบ้างไม่คมชัดบ้างก็ทุกท่านนั้นก็ศึกษาใฝ่หาความรู้ ประสบการณ์ของตัวเองแต่ละท่าน ก็มาพูดเรื่องราว ประวัติของ สมเด็จ กรุวัดพระแก้วเข้าพิธีบูชาภิเษกสมเด็จพุทธจารย์โตภูมิรังสีเจ้าอาวาสวัดระฆังจัดสร้างพิธีหลวงโดย เจ้าพญาภานุวงศ์ มหาโก ษาธิบดี หรือเจ้าคุณกรม ท่า ในสมัยรัชกาลที่ห้าปีพ.ศ. สองสี่หนึ่งหนึ่ง พระองค์นี้ก็เป็นพระ พิมพ์ใหญ่ ซึ่ง จะมองเห็นว่ามี เม็ดพระธาตุฝังบนฐานพระ เป็นเม็ดสีขาวใสสีโทนออกน้ำตาลดำ ก็ดู กันชัดๆว่าฝังเม็ดนั้นจะชัดเจนขนาดไหนก็มาดูเม็ดกันก่อน เม็ดนั้นซึ่งจะ มองอย่างนี้จะชัดเจน พระนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ สังเกตดูพระแต่ละครั้งแต่ละอย่างบางท่านก็ ยังไม่รู้ว่าพิมพ์อะไร ก็ พระองค์นี้ เป็น ยุคปลาย ซึ่งยุคปลายนั้นดูขอบ จะส่งให้ดูขอบ องค์นี้กับองค์นี้ก็เหมือนกัน องค์นี้ จะมองปลายเกต อยู่บนซุ้มนั้นจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เห็นลางๆ ก็ พระองค์นี้จะเห็นกรอบกระจก มีกรอบกระจกข้าง ก็พลิกมาดูด้านหลังกันด้านหลังนั้น ซึ่ง อยากพลิกให้ดูนั้นคืออยากให้ดูเนื้อหาของพระที่แท้จริงและ จะได้รู้ว่าเนื้อหาของพระนั้นก็เก่าเหมือนกันองค์นี้ องค์แรกที่ เอามาให้ดูนั้นต่อไปก็เอามาให้ดูองค์ที่สอง องค์ที่สองนี้ก็ ความที่ว่าหนึ่งทุกท่านนั้นก็ อยากจะรู้ว่าเป็นยุคปลายนั้น คือหนึ่ง สังเกตดูที่พระจะมีกรอบกระจกบางครั้งก็ไม่มี ดูกรอบกระจกบางครั้งก็กรอบกระจกบางนิดเดียวดูกรอบกระจก จะมีอยู่สี่ด้านฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้กรอบกระจก แล้วก็สังเกตดูดีๆซุ้มฝั่งนี้จะเอ็นเข้าซุ้มฝั่งนี้จะเอ็นเข้า แล้วปลายเกตตรงนี้จะทะลุซุ้ม ส่งเข้าให้ดูปลายเกตจะทะลุซุ้ม จะมองเห็น นะปลายเกตจะทะลุซุ้ม เดี๋ยวจับภาพให้ดูชัดๆหน่อย ปลายเกตจะทะลุซุ้ม ถ้าเอียงตะแคงอย่างนี้จะมองเห็นชัดเจนพระองค์นี้นั้น ถ้าพูดถึงมวลสารอะไรก็จะเห็นสีหลายสี ไม่ว่าสีแดง สีฟ้าสีขาวสีเหลือง นี่สีสีอมน้ำตาลพระองค์นี้ ก็เป็นกรุวัดพระแก้วซึ่ง ทุกท่านนั้นก็ คงจะไม่ทราบแต่บางท่านนั้นก็คงจะทราบแต่การเล่นสมเด็จแต่ละครั้งก็ คงจะมีความรู้กันทุกคนแต่ก็อยากเอาองค์นี้มาให้ดูนั้นคือหนึ่งอยากเอามาเปรียบเทียบทั้งสององค์สามองค์ก็จะได้ดูกันเนื้อหาชัดเจนนี่ขอบข้าง ก็เห็นเม็ดสีขาวด้วยแล้วก็พลิกมาดูด้านหลังกันด้านหลังนั้น ความจริงแล้วมองในสายตาเปล่านั้นก็เห็นอย่างชัดเจนแต่ก็อยากจะเข้ากล้องให้ดูกันชัดๆเนื้อหาของพระองค์นี้นั้นซึ่งสีนั้นจะมีหลายสีของมวลสารผสมลงไป ก็มวลสารนั้นทุกท่านก็คงจะรู้ว่ามีว่านอะไรผสมลงไปด้วย ดิน อะไรผสมลงไปด้วย บางครั้งทุกท่านนั้นก็อยากจะรู้ข้อมูลความจริงๆว่าการที่เล่นสมเด็จ พุทธาจารย์โตนั้น ยุคอะไรยุคอะไรก็ อยากจะรู้กันนี่ก็องค์นี้เป็น ยุคปลาย ก็เอามาให้ดู สององค์นี้สององค์นี้ก็จะเป็นยุคปลายทั้งสององค์ แล้วองค์ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สาม องค์ที่สามนี้ให้ทุกท่านนั้นสังเกตให้ดีๆในการดูพระ จะเห็นเกศทะลุซุ้ม ซึ่งจะเหมือนกับยุคปลายแต่ไม่ใช่ยุคปลายเพราะว่าพระองค์นี้นั้นถ้าสังเกตดีๆนั้น ดูขอบข้างตรงนี้ตัดลงมาถึงตรงนี้มาถึงซุ้มชิดซุ้ม ด้านล่างนั้น จะตัดชิดทั้งสองข้าง ตัดชิดทั้งสองข้างซุ้ม แล้วก็ทรงซุ้มนั้น ก็ เกือบเหมือน ยุคปลาย แต่ฝั่งนี้จะเอียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เอียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือหนึ่ง สังเกตที่เกตตรงนี้ ปลายเกตตรงนี้ จะทะลุซุ้มมาถึงนี้ ถึงเขาเรียกว่า ยุคกลาง พิมพ์ยุคกลางส่งให้ดูเนื้อหาของยุคกลาง จะได้เห็นเห็นกันชัดๆ เม็ดพระธาตุก็อมสีน้ำตาล ชัดเจนองค์นี้ ส่งให้เห็นกันชัดๆแล้วก็พลิก มาดูด้านข้างหน่อย ด้านข้างของพระนั้นก็มียุบมีย่น เม็ดพระก็มีหลุดบ้าง เม็ด เม็ดมวลสารก็มีหลุดล่อนออก ก็พลิกมาให้ดูด้านหลังกันชัดๆด้านหลังนั้นซึ่งจะฝังเม็ดพระธาตุเต็ม ไปเลยฝังด้านนี้ส่องให้ดู พระเก่านั้นจะมีราเกาะ ราเกาะนั้นเกาะที่รอย แตก คือรอยร้าวของ พระ ชุดนี้ ซึ่งปรากฏในสายตาถ้ามองเข้าในกล้องขยายนั้นจะเห็นเนื้อของพระ ก็ชัดมากแล้วก็ความคมของพระองค์นี้ถ้าสังเกตดีๆนั้นให้ทุกท่านนั้นสังเกตที่เนื้อหาแล้วก็พระเก่าดูความเก่าของพระแล้วก็มาพิจารณาให้ดี เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นทุกท่านก็ควรจะรับรู้รับทราบกันว่าพระ สมเด็จพุทธจารย์โตนั้นก็มีหลายพิมพ์หลายอย่าง